สวัสดีค่ะ เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบานสิงหะชนวันที่5ตุลานะคะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะน้อง
อะไรครับ
ชื่ออะไรคะพี่ ค่ะ
เชนิวครับ
ค่ะน้องมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวพี่บ่าวชื่ออะไรคะพี่บ่าว
รถเป็ดตะวันใจสุดล้อครับ
โนดเป็ดตะวันชาลัวไอ้สุดล้อนะคะ ค่ะ พี่มาจากไข่ไหนกันนี่
ไอ้กูนะวิจัยกทม
งัวตัวนี้อายุกี่ปีได้คะพี่
6-7 ปีได้
6-7 ปีนะคะ ก็เป็นทายาทตัวไหนคะพี่
ไม่ครับ
ไม่ทราบนะคะน้องก็ชนมาแล้วกี่ครั้งครับพี่
ครั้งเดียว
หนึ่งครั้งนะคะที่สนามในมาพี่
บาง
บางกำมานะคะใช้เวลากี่นาทีได้ครับพี่20 นาทีค่ะตั้งชนแบบไหนครับพี่น้อง
หมุดโต
หมุดท่อนิสัยก็เป็นยังไงคะ
ดอนครับ
นิสัยดอนนะคะ พี่บ่าวเดินหัววันกิโลได้คะการเดินนี่
หาวโคลด
5-6 โลช่วงนี้เบาลงหรือยังคะพี่
เบาลงแล้ว
เบาลงแล้วนะคะ เวลาหัวก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมครับพี่
กินดีครับ
กินดีสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะเรื่องหญ้านี่มีการชาวรวบไปหาเองกันนะ
ครับผม หาเองมั่งเจ้าเองมั่งครับ
ผสมประสานกันค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถึงนี้ พี่เดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
กลาง50ครับ
ข้าง50นะคะพี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
เกินร้อยครับ
เกินร้อยนะคะผมปะทะผมเทงนะคะค่ะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่าตอนนี้พี่เล่
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วนะคะค่ะให้พี่ควักตึง FC แล้วก็ผู้ตามน้องได้นะคะพี่บ่าว
ฝากที่ทุกคนทุกท่านมาเป็นกำลังใจให้โคโดดเป็ดตะวันใจด้วยสุดโลกกทมด้วยครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบานสิงหะชนวันที่5ตุลานี้นะคะหัวโกนี้เป็นหัวโกเอกอีกหนึ่งคู่นะคะมาเป็นกำลังใจขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
ครับ